สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะมาสรุปลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะมาดูสรุปเนาะมาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล การคำนวณนะคะอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชค จากช่องจับเลข channel ค่ะ อ่ะก่อนจะมาดูนะคะ สรุปของวันที่แปดมาดูของวันที่หกเนาะ มันออกหนึ่งสองนะคะ ข้างล่าง ให้สองหกสองเก้าสองเจ็ด มันออก หนึ่งสอง หกเก้านะคะ ถ้ารวมกันสองชุดนี้ก็เนี่ยเนาะเก้าสองหกหกสอง อ่ะ เต็มที่แล้วนะคะสองตัวแอดก็ให้นี่ หลักร้อยนะคะเลขสอง สองสามเก้า มันออกสองหกเก้านะคะ ก็แอดก็ขอโทษด้วย อ่ะมาดูนะคะงวดนี้ งวดนี้เก้านะคะ เอ่อ แอดว่างวดนี้เก้า ไม่มีเลขล่างเลยนะคะงวดนี้เก้าไม่มีเลขล่างเลย หรืออาจจะมาก็ไม่รู้นะ ดูนะคะงวดนี้ได้ เลขล่างได้ หลักสิบนะคะ สามสี่ห้า ส่วนหลักหน่วยได้ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสอง อาจจะจับให้นะคะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสองงวดนี้ได้เก้าชุดนะคะเพราะว่าแอดตัดแล้ว ได้ตัวเด่น หลักสิบ งวดนี้เน้นนะคะ เน้น เลขสี่ สี่ สี่หนึ่งสี่สอง วันนี้แอดได้เลขสี่ตัวเดียวนะคะ หลักสิบ หลัก หน่วยแอดได้สองตัวที่มันชนกันก็คือ หนึ่งกับสอง หนึ่งกับสอง ส่วนหลักสิบชนที่สี่ตัวเดียวนะคะ พวกนี้เป็นตัวรองเนาะ แต่แอดก็จะขีดไว้ให้นะคะ เน้นเน้นคือสี่หนึ่งกับสี่สอง สองชุด ส่วนบนนะคะ บนเนาะ บนหลักสิบนะคะ ได้สองสามสี่ สองสามสี่ ส่วนหลักหน่วยได้ เก้าศูนย์หนึ่ง ถ้าจับคู่ก็ได้สองเก้านะคะ สองเก้า สองศูนย์ แล้วก็สองหนึ่ง แล้วก็สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง งวดนี้แอดชนได้หลักหน่วยนะคะ แอดชนได้ตัวเดียวคือเลขศูนย์ เพราะฉะนั้นแอดก็จะเน้นให้แค่ สามศูนย์ สองศูนย์ แล้วก็สี่ศูนย์นะคะ ส่วนหลักสิบ ชนได้สาม สามกับสี่นะคะ ส่วนหลักสิบชนได้สามกับสี่ เพราะฉะนั้นแอดก็จะเน้นให้ เน้นนะคะ สามตัวตรงเนาะ ก็จะได้ หนึ่งสามศูนย์ แล้วก็ หนึ่งสี่ศูนย์นะคะ หนึ่งสี่ศูนย์ แล้วก็ สอง สองสองศูนย์ สองสามศูนย์ ส่วนตัวรองนะคะ ตัวรองก็จะเป็น หนึ่งสองศูนย์กับ อ้าว เขียนมาตรงนี้ <laughs> มันต้องเป็นสองสี่ศูนย์ เน้น เน้นหนึ่งสี่ศูนย์ สองสามศูนย์ เพราะมันชนหลักสิบนะคะ หลักสิบชนได้สามกับสี่ ส่วนหลักหน่วยชนได้ศูนย์ตัวเดียว เพราะฉะนั้นก็เอาสามตัวก็ได้นะคะ เอาสองศูนย์สามศูนย์แล้วก็สี่ศูนย์ ส่วนหลัก อันเนี้ยล่างหลักสิบแอดชนได้ตัวเดียวนะคะ ก็คือเลขสี่ ส่วนหลักหน่วยล่างนะคะ แอดชนได้ที่เลขสองตัวเดียวก็คือตัวนี้นะคะ เอาสี่ศูนย์อีกชุดหนึ่งนะคะ ตัวรองเนาะ สี่ศูนย์ตัวรองนะคะ แต่ที่เด่นก็คือสี่ สี่สองนะคะ หลักหน่วย ถ้าสี่ตัวนะคะ แอดจะให้สี่ตัวนะคะ แอดให้ สี่สอง สามศูนย์กับ สี่สองสี่ศูนย์นะคะ สี่ตัว เนี่ย แอดว่าตัวเนี้ยสวย ส่วนเลขวิ่งนะคะ วิ่ง วิ่งเลขล่าง มันเด่น วิ่งล่าง วิ่งล่างนะคะ สอง กับสี่เน้นสี่ ส่วนบน บนมันชนกันที่ สามกับสี่ แต่ว่ามันเด่นจริงๆเลยนะคะ ก็บน วิ่งบนแอดให้เลขศูนย์ตัวเดียวค่ะงวดนี้แอดค่อนข้างมั่นใจเลขศูนย์ บนนะคะ ถ้าเกิดมันไม่เข้าแอดก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ วิ่งวิ่งล่างนะคะสองกับสี่มันไม่ชัดเนาะเดี๋ยวแอดเขียนให้ สองกับสี่เน้นสี่นะคะ ส่วนบนเน้นศูนย์ เห็นไหมคะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะจากช่องอ่ะแอดขอเขียนชื่อช่องหน่อยนะคะ จับเลข channel เนาะ หนึ่ง หรือหนึ่งจะมาล่าง หลักหน่วย ชนกันที่เลขสองเดี๋ยวก่อนนะคะแป๊บนึง ตัวชนก็ไม่มานะหลักหน่วย ชนกันสอง เก้าตัวชนไม่มา ตัวชน อ๋อ ชุดนี้เด่นสุดค่ะ ชนสอง งวดที่แล้วชนเก้า หลักสิบ หนึ่งกับสอง อ๋อโทษโทษแอดขอเปลี่ยนนะคะ เน้นตัวนี้นะคะ ไล่ละเจอละตัวนี้นะคะเน้นตัวเดียว สี่หนึ่ง วิ่ง วิ่งหนึ่งกับสี่นะคะอันนี้เป็นเลขหนึ่งนะคะ อันนี้สูตร แอดขอเปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งนะคะ สี่หนึ่ง สามศูนย์สี่หนึ่งสี่ศูนย์ สี่หนึ่งสี่ศูนย์ อันนี้เป็นเลขหนึ่งนะคะอันนี้ สี่หนึ่ง สามศูนย์ สี่หนึ่งสี่ศูนย์ แอดขอเปลี่ยนนะคะจากสองเป็นหนึ่งนะคะเน้นสี่หนึ่งนะคะ เน้นเลขล่างก็คือชุดนี้ชุดเดียวสี่หนึ่ง เพราะว่าชนกันงวดที่แล้ว ชนกันศูนย์ก็ไม่มา ชนกัน ชนหนึ่งก็มาเก้า ชนเก้าก็มาสอง อันนี้ชนสองแอดว่าน่าจะมาหนึ่งนะวันนี้ เดี๋ยวแอดจะย่อให้นะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ จากช่องจับเลข channel สวัสดีค่ะ